เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ ณ วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรี พระธรรมยาตราพร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญ ผู้นำชุมชนและสาธุชน ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบเอ็ด ซึ่งคณะท่านประธานผ้าป่า คณะเจ้าภาพและสาธุชนครับได้อัญเชิญผ้าป่าเวียนประทักษิณ โดยมีกัลยาณมิตรชาญชัย กัลยาณมิตรสุพิน พรหมตา เป็นประธานผ้าป่า บรรยากาศของพิธีเวียนประทักษิณนะครับ ก็เป็นไปด้วยความปลื้มปีติใจ จากนั้นคุณสุรภีรุ่งโรจน์ รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ท่านประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับก็พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตนสูตรปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นนะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยทรเจริญทันตจิตโตครับ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดนครอินทร์ท่านประธานสงฆ์ โดยมีคณะท่านประธานผ้าป่านะครับ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมนำผ้าป่าครับถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรม กล่าวคำถวายน้ำปานะ กล่าวคำถวายข้ายานพาหนะ กล่าวคำถวายกิลานเภสัช และกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ผู้นำชุมชนนะครับและคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันน้อมถวายต้นผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ กิจกรรมงานบุญในวันนี้นะครับก็ได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกภาคส่วนที่ตั้งใจจะสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา ภาคบ่ายครับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราได้ร่วมกันบำรุงศาสนสถาน เป็นผู้นำในการทำนุบำรุงนะครับทำความสะอาดเสนาสนะต่างๆ สร้างความศรัทธาให้แก่ชาวพุทธและนักเรียนในชุมชนได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งนี้ยังเป็นการมุ่งมั่นสานสัมพันธ์ชุมชนครับ สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธของเราให้เข้มแข็งทำกิจกรรมตามหลักบวรครับ ก็คือมีบ้านวัดโรงเรียนที่มีสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โดยทุกครั้งนะครับที่ทุกท่านได้ลงมือปฏิบัตินะครับ บุญก็จะเกิดขึ้นทันที โดยเฉพาะบุญในข้อที่ว่าไวยาวัจมัยครับ บุญที่สำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบก็จะเกิดขึ้น เป็นหนึ่งในบุญญกริยาวัตถุทั้งสิบประการ ก็อาศัยคณะพุทธบุตรธรรมยาตราเนี่ยนะครับ ที่ท่านเป็นทั้งเป็นต้นบุญแล้วก็ต้นแบบนะครับ กิจกรรมงานบุญนี้ได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังส่งผลทำให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเข้าวัดทำกิจกรรมร่วมกัน ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้ตรัสไว้ ถึงพระภิกษุทั้งหลายนะครับว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเที่ยวจาริกเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลกนะครับเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์เถิด เดี๋ยวในช่วงนี้ครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับของท่านเจ้าอาวาสวัดนครอินทร์รวมไปถึงผู้นำชุมชนนักเรียนแล้วก็ผู้แทนผู้มีบุญต่างๆนะครับที่มีความปลื้มปีติใจในการประกอบบุญญกิริยาร่วมกัน
ในโครงการนี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะด้วยการดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะผู้ที่มีความเมตตาและมีความปรารถนาดีที่อยากจะ อนุเคราะห์สงเคราะห์สำหรับวัดวาอารามในเส้นทางธรรมปูชนียาจารย์ หนึ่งในนั้นก็คือวัดนครอินทร์ ก็ได้รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาต่อวัดนครอินทร์ทุกๆปี นะก็ในโครงการนี้มีประโยชน์อย่างมากถ้าเราจะพรรณนาให้หมดนี้ก็คง วันหนึ่งก็ไม่พอนะเพราะว่า ด้วย น้ำใจและความมีเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย เราก็รู้แล้วก็ซึ้งอยู่ในใจ ประทับใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบด้วย คือวัดใหญ่ช่วยวัดเล็กหรือการที่เรามีศักยภาพมีกำลัง เราก็สามารถที่จะแบ่งปัน ช่วยเหลือวัดอื่นๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็น โมเดลเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นต้นแบบในอนาคต แล้วก็ขยายไปให้เกิดในวงกว้างขึ้น สำหรับวัดอื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆ ก็สามารถที่จะทำได้ก็คือการนำคณะสงฆ์ วัดที่มีกำลังนี่ไปช่วยวัดที่อาจจะขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์ หรือวัดนั้นอาจจะ ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเราไม่ ไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วย นะก็ต้องอาศัย พุทธบริษัท ต้องอาศัย ศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเหมือนญาติโยมที่มาในวันนี้ การไปในที่ต่างๆก็เหมือนกับว่าเราได้ไปประกาศพระศาสนา แล้วก็ทนุบำรุงพุทธศาสนาก็เป็นนโยบายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงฝากไว้ให้พุทธบริษัททั้งสี่นั้นได้ปฏิบัติ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีถ้าเรามองโดยภาพรวมเราไม่ได้มองแบบแคบๆก็คือมองให้กว้างมองให้เกิดเป็นองค์คาพยพโดยรวมของคณะสงฆ์ไทย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคุณค่าและก็มีประโยชน์เพื่อพุทธศาสนาทั้งสิ้น ไม่ได้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งหรือวัดใดวัดหนึ่ง แต่ว่า ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเป็นที่ประจักษ์แก่ พุทธศาสนิกชนทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างต่างต่างชาติต่างประเทศด้วย นะที่นับถือพุทธศาสนานะอันนี้ก็ ถือว่ามีคุณค่ามีประโยชน์อย่างมากนะ
ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางกับทางวัดนครอินทร์แห่งนี้ แล้วก็ร่วมกับโครงการของธรรมยาตรานะคะ เข้ามาครั้งแรกก็รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะที่เห็นอุบาสกอุบาสิกากัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยมาร่วมงานกันกันอย่างล้นและเต็มแน่นศาลานะคะ ทางเทศบาลก็ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเรื่องของบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนกับทางโครงการนะคะ โดยการเทศบาลได้มีการนำรถ ฉีดน้ำแล้วก็พร้อมคนกวาดมาร่วมในกิจกรรมในภาคบ่าย เพื่อที่ให้ทานน้ำใจของสาธุชนนะคะ จะได้มาร่วมกันทำความสะอาดวัดทำความสะอาดโรงเรียนและบริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็สาธุแล้วก็อนุโมทนาบุญในครั้งนี้นอกจากที่ทุกท่านจะมาต่างถิ่นแล้ว ยังมีน้ำใจกับทางวัดนครอินทร์แห่งนี้ โดยการนำปัจจัยส่วนหนึ่งมาถวาย เป็นโครงการของพระป่าให้กับทางวัดนครอินทร์แห่งนี้ กิจกรรมนี้นะคะอันสิ่งแรกที่ได้คือความสามัคคีของพี่น้องประชาชนที่เห็นมาร่วมแรงร่วมใจกันสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างน้อยเรามาแสดงน้ำใจมาแสดงกิจกรรมแสดงพลังให้เห็นว่าศาสนาของเรายังคงเข้มแข็งและแล้วจะทำต่อไปให้กับเยาวชนต่อไปให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วได้เห็นเป็นแบบอย่างให้เยาวชนได้เห็นต่อไปว่าการสืบทอดพระพุทธศาสนาทำได้หลายแบบ อยู่ที่การแสดงออกนะคะแล้วก็สามารถทำให้ช่วยกันจรรโลงแล้วก็ทำนุบำรุงให้ศาสนาสืบต่อไปได้ค่ะเพราะวัดก็เหมือนสถานที่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์กลางของชุมชนทำให้ชุมชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นแล้วบวรจะต้องอยู่คู่กันไปสามสถานะเพื่อเป็นการเกื้อกูลกันและส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะ
คิดว่ากิจกรรมนี้นะคะ มีประโยชน์ตรงที่ว่าอย่างแรกจะได้นำคนเข้าวัดนะคะ มาเพื่อมาร่วมทำบุญกัน มาร่วมทำความสะอาดกันนะคะ เป็นการเชื่อมโยงระหว่างวัดโรงเรียนและบ้านก็คือว่า จะได้นำประชาชนเนี่ยนะคะ เข้ามาร่วมทำบุญนะคะ เพื่อพัฒนาวัดมางานนี้เนี่ยเราได้การ ทำความสะอาดวัดนะคะทำให้วัดเนี่ย เป็นบริเวณที่สะอาดที่คนก็อยากจะมาทำบุญนะคะ ในการที่เรามีสถานที่ที่เรามาทำบุญเนี่ยสะอาดนะคะ ย่อมพาให้จิตใจคนที่เข้ามาทำบุญเนี่ยจิตใจสะอาดผ่องใสไปด้วยค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนานะคะ ให้สืบต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใจก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ในหลายๆท้องที่เหมือนกันค่ะ
ปลื้มใจที่ได้มาร่วมโครงการธรรมยาตรานะคะ เพราะว่าเห็นความสำคัญของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เห็นความสำคัญของการบวชพระ แล้วก็มันเหมือนเราหล่อหลอมชาวพุทธให้มาอยู่รวมกัน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็มาช่วยกันพัฒนาบำรุงวัดด้วยทอดผ้าป่าด้วย แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูแต่ละวัด ให้ดูสะอาดตา จริงๆวัดท่านสะอาดอยู่แล้วนะคะ แต่พอเรามาทำเพิ่มเนี่ย เด็กๆที่มาร่วมงานด้วย ท่านก็เห็น เห็นเป็นต้นแบบที่ว่าเออทุกปีต้องมีนะหนึ่งครั้ง ที่มาช่วยพัฒนาวัด แล้วก็จะหล่อหลอมเด็กๆให้รักพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ปลื้มใจนะคะที่ได้เห็นพระท่านตั้งใจมาบวชเดินธรรมยาตราแล้วยังมาช่วยพัฒนาวัด แล้วก็ท่านมุ่งมั่นขมีขมันที่จะทำทุกจุดของวัดที่ท่านรับผิดชอบ เป็นภาพโอ้โหภาพตะการตามากเลยค่ะ อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆ คือท่านทำร่วมกับโยมทุกองค์เลยนะคะ ท่านทำแบบไม่รู้จักเหนื่อย มันก็เป็นแรงใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ญาติโยมมีความรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบ เสนาสนะสถานของในวัดทุกที่อะค่ะ เราต้องช่วยกันรักษาค่ะ เพราะเหมือนท่านทำเป็นต้นแบบให้เราอยู่แล้ว อันนี้บำเพ็ญก็มีความคิดค่ะ ว่าเออทุกวันพระเราน่าจะพาทีมงานเรา ไปช่วยปัดกวาดเช็ดถูโดยที่ไม่ต้องให้ท่านร้องขอหรือบอกเราไปขอท่านเองเลย ไปขอท่านทำเอง อันนี้อยากมีความคิดอยากทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าได้พระเป็นต้นแบบต้นบุญทำแบบนี้ค่ะ